ตอนนี้ใส่ไฟ ระบบ Pilot Lamp เข้าไป เอ่อทางที่แขนใต้แขนหน้านี่เป็นหลอดไฟสีขาว หลอดไฟสีขาว จะเป็น แสดงสถานะของ GPS ส่วน แถบนี้ไฟสีฟ้า จะเป็นการแสดงสถานะ ของมอเตอร์ arm อ่ะลองดูกันเลย เดี๋ยวนี้ก็ไป จะเห็นว่าอ่าตอนนี้ ระบบกำลังเริ่มรีบูต สถานะนี้สีขาว pilot lamp สีขาวกระพริบนี่ ตอนนี้คือ GPS ยังไม่ล็อก GPS ไม่ sta ไม่ไม่คงที่นะครับตอนนี้ยังไม่ล็อกยังไม่ล็อก สาม ดี ส่วนสีฟ้ากระพริบนี่ก็คือ จังหวะที่ยังไม่ arm นะครับมอเตอร์ยังไม่ arm เวลา บินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย ด้วยระบบ Pilot Lamp ที่เป็นหลอดไฟใหญ่ๆแบบนี้ใต้แขนใต้ใต้แขนเนี่ย เราจะเห็น ได้แต่ไกลเลย ว่าสถานะของ โดรนของเราเนี่ย GPS ทำงานได้ถูกต้อง ยังทำงานแบบล็อกสามมิติ สาม ดี ได้อยู่หรือเปล่า ลักษณะนี้คือยังไม่ล็อก อ่ะตอนนี้ก็เปิดไปสักพักหนึ่ง จนกว่าจะล็อกนะครับ อ่า ตอนนี้ไฟ Pilot lamp สีขาว ของผมของโดรนลำผมนี่ติดค้างละแสดงว่า สถานะของ การล็อกดาวเทียม GPS เนี่ย ได้มั่นคงแล้วนะครับเป็นการล็อกสามมิติละ อ่าส่วนสีฟ้ายังกระพริบอยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้สั่ง arm นะครับ อ่าเราจะลองสั่ง arm ดู อ่า อันนี้ พอเราสั่ง arm ปุ๊บ จะเห็นว่า ไฟสถานะ pilot lamp สีฟ้าของผมเนี่ย ก็จะติดค้างละ อ่าเร่งไว้นิดนึง มันจะ อ่า ตอนเนี้ย <coughs> จังหวะ ลักษณะแบบนี้คือพร้อมบิน คือ GPS ล็อกตำแหน่งได้ดีนะครับ GPS ล็อกตำแหน่งสามมิติได้ แล้วก็ไฟ ไฟสีฟ้าข้างหลังคือมอเตอร์ arm นะครับ ลักษณะเนี้ยพร้อมบินละ ส่วนไฟสีฟ้าเนี่ย ทางด้านตัวมอเตอร์ arm ตัวนี้นะครับ นอกจากจะมีหน้าที่แสดง การทำงานของสถานะของมอเตอร์ว่า arm หรือ disarm แล้วเนี่ย จะกรณีที่ battery อ่อนนะครับ กรณี battery อ่อน นอกจากว่าจะมีเสียงเสียงเตือนจาก buzzer จาก buzzer ของตัวโดรนแล้ว ก็ไฟเนี้ยจะกระพริบด้วยนะครับ ไฟไฟสีฟ้าของผมจะกระพริบด้วยทำให้รู้ว่า battery อ่อน ก็จะได้นำเครื่องลงนะครับ อ่า disarm นะ อันนี้เป็นการประยุกต์การควบคุมไฟใต้แขนนะครับ แทนที่จะเป็นไฟเฉยๆ แบบเอาไว้แค่มองเห็นโดรนเฉยๆเนี่ย เราประยุกต์ให้ไฟใต้แขนใช้แสดงสถานะ GPS ใช้แสดงฐานะของมอเตอร์ arm หรือ disarm แล้วก็ battery อ่อนได้ด้วยนะครับ